สวัสดีครับผมก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ผมอยู่กับรถของพี่ผกาวรรณครับรถยก 7 นิ้วกับรีโมทอีก 2 ตัวครับ 2 ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูกับรถยก 7 นิ้วคันนี้เลย Limited Edition จริงครับไปดูเลยครับ คันนี้นะครับนี่คือวางคานใหม่ทั้งหมดแล้วนะฮะยกขึ้นมาถึง 7 นิ้วเปลี่ยนล้อแม็กทั้งเซ็ตเลยยาง 35 ด้วยนะครับที่สำคัญใส่ทั้ง winch ลากใส่ทั้ง roller shutter ไฟฟ้าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันคือตัวไหนยังไง ส่วนตัวรถเนี่ยมาจากตัว DBL Limited Edition 2.0 180 แรงม้าเครื่องขับเคลื่อน 4 ล้อครับตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์อัตโนมัตินะครับราคา 1,42,000 บาทเท่านั้นเองล้านต้นๆได้ระบบขับ 4 เครื่อง 2.0 เทอร์โบเดี่ยว 180 แรงม้าแล้วก็ใส่ชุดยกแบบนี้เทพๆไปเลยนะครับของพี่ผกาวรรณพวกนี้ส่งมอบแล้วนะฮะสีขาวคันนี้นะครับกับ roller shutter แล้วก็ตัว winch ลากด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละรายการนะครับใครที่พลาดคลิปนี้เนี่ยระวังจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยฟอร์ดแต่งซิ่งแต่งเต็มกันขนาดนี้แล้วนะครับรับรองแต่ละรายการเนี่ย top เทพๆทั้งนั้นเลยนะครับไปเริ่มกันที่ข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับตัวข้างหน้าเนี่ยเราจะไล่จากข้างบนลงข้างล่างเลยนะครับตัวข้างบนที่เราเห็นตัวนี้เนี่ยคือตัวสกู๊ปนะฮะตัวสกู๊ปแบบนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิตนะครับพี่ผกาวรรณก็เลือกเป็นสีขาวตัดดำแต่ ห้ามลืมตัวนี้เลยนี่คือม้าแดงนะครับทำเป็นม้ามัสแตงสีแดงกับสกู๊ปฟิตเรียกได้ว่าท็อปสุดแล้วก็หล่อสุดแล้วสำหรับสกู๊ปทรงนี้ครับ body เดิมครับไม่ได้ตี body ออกใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าใส่เพิ่มเข้าไปก็คือเป็นกระจังหน้าของ Raptor นะครับกระจังหน้า Raptor ตัวนี้ก็เป็น 3 มิติ 4 มิติเลยนะครับเพราะว่ามีเล่นขอบเล่นมุมให้เรียบร้อยพร้อมกับไฟ 3 จุดแบบนี้นะครับเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับซ้ายขวาก็จะเป็นโคมไฟหน้าเห็นมี daylight แบบนี้นี่คือโคมเดิมนะครับโคมเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นโคม bi-LED อยู่แล้วสำหรับตัว Limited นะครับตัวนี้มีไฟ daylight ให้เรียบร้อยเลยนะครับขยับลงมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับปกติเราต้องนั่งลงไปดูตัวกันชนหน้าแฮมเมอร์เขาอันนี้เรายืนดูกันได้เลยเพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากเลยนะครับสูงจากพื้นขึ้นมาอีก 7 นิ้วเลยทีเดียวนะครับสำหรับตำแหน่งของเขานี่คือกันชนหน้าเหล็กของแฮมเมอร์ครับของแท้ห่วงแดงแบบนี้มีโลโก้ชัดเจนนะฮะ AM106 ตัวนี้ตัวท็อปที่สุดใครๆก็ทราบดีนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือมีบางสิ่งบางอย่างครับเล็ดลอดออกมาจากตัวกันชนของเขานะครับตัวนี้เขาเรียกว่าตัว winch ลากนะครับซึ่งซ่อนอยู่ในแผ่นป้ายทะเบียนตัวนี้นะครับก็จะมีสายยาวออกมาแบบนี้เลยนะฮะสามารถที่จะดึงนะฮะดึงตัวนี้เป็นสลิงลากยาวถึง 28 เมตรนะครับน้ำหนักในการลากก็ 5 ตันนะครับขนาดของแรงม้าเขาก็ 12,000 ปอนด์นะครับ 12,000 ปอนด์นะครับก็ ตัวนี้ยัดอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างในตัวนี้สามารถลากได้แล้วก็ใช้รีโมทแบบนี้ได้เลยนะครับพอไม่ใช้ก็เก็บไว้แบบนี้นะครับไปดูช่วงล่างกันบ้างนะฮะช่วงล่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนจุดยึดตัวปีกนกล่างใหม่นะครับเมื่อมีการเปลี่ยนจุดยึดตัวปีกนกล่างใหม่ทำให้ตัวรถเนี่ยเฉพาะตัวคานยูนิคอร์น Gen 3 ที่เราวางไปตัวนี้สูงขึ้นไปอีก 4 นิ้วนะครับสูงขึ้นไปอีก 4 นิ้วเมื่อตัวรถสูงขึ้นแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนตัวคอม้าใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวรับน้ำหนักใหม่นั่นก็คือตัวโช้คตัวนี้ฮะใช้ตัวโช้ค monotube 2.0 กระบอกยาวครับ monotube 2.0 กระบอกยาวตัวนี้เนี่ย เป็น สปริงเดิมแต่ว่าบิด strut ขึ้นไปตรงนั้นนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าปกติเราจะบิดขึ้นไปแล้ว3นิ้วเมื่อเราเปลี่ยนชุดยก Gen 3 ของ Unicorn เนี่ยเราบิด strut ขึ้นไปเป็น7นิ้วเลยนะครับแต่ว่าระบบขับเคลื่อนก็ต้องใช้ตัว drop เพลานะครับเพื่อให้ตัวระบบขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมันต่ำลงมาอีกนิดนึงเพื่อไม่ให้เสียองศาในการขับเคลื่อนเราจะเห็นจาก rack พวงมาลัยแล้วก็ตัวระบบเพลาขับหน้าจะมีองศาที่คงเดิมนะครับส่วนตัวคอม้ามันยาวขึ้นเพื่อรองรับข้างบนครับสิ่งที่เราเห็นข้างบนก็คือปีกนกนะฮะปีกนกตัวนี้ก็จะเป็นปีกนกตัวเดิมของเขานะครับซึ่งองศาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยทั้งปีกนกทั้งลูกหมากใช้ตัวเดิมครับเพราะว่าตัวคอม้าตัวนี้ช่วยยืดระยะของจุดยึดของปีกนกเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะให้วนดูทรงที่เราได้จากการยืดขึ้นไปถึง7นิ้วของเขานะครับว่า เมื่อใส่โช้ค monotube เข้าไป ใช้ปีกนกเดิมการปรับองศาใช้ตัวเดิมเลยนะครับนี่ก็จะได้ทรงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเราไปดูกันนะครับเมื่อใส่ล้อใหญ่ขนาดนี้แล้วปั๊บเนี่ยก็คือตัวคิ้วล้อตัวนี้ต้องใช้คิ้วล้อ9นิ้วนะครับ9นิ้วหมุดเงินนะครับสังเกตว่ามันจะใหญ่กว่าปกตินะครับปกติมันก็จะครึ่งเดียวของตัวนี้ฮะประมาณ6นิ้วนั่นเองนะครับไปดูล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กตัวนี้เนี่ยก็เป็นล้อแม็กออฟเซ็ตลบ24ครับทำไมถึงต้องใช้ตัวออฟเซ็ตลบ24เพราะว่าตัวฐานเนี่ยมันจะได้กว้างออกมาเพราะว่าใช้คิ้วล้อ9นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ตัวล้อแม็กดันตัวเองออกมาแล้วก็ใส่ยางเท่าไหร่เอ่ย35ครับ35คูณ 12.5 R20 ครับ จากพื้นข้างล่างเนี้ยขึ้นไปถึงข้างบนตัวนี้ก็คือ35นิ้วครับตัวหน้าตัดยางที่กินพื้นเนี่ย 12.5 นิ้วครับแล้วก็ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อแม็กก็คือ20นิ้วนะครับตัวนี้ก็โหลดน้ำหนักก็อยู่ที่ โหลดน้ำหนักนะฮะ ก็121 คิวนะครับรับความเร็วสูงสุดได้ก็ถึง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครึ่งรถแบบนี้เขาไม่ได้ใช้วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าตัวนี้เป็นยาง MT ด้วยลุยได้เต็มที่เลยนะครับไปดูด้านข้างกันบ้างนะฮะด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จะมีเพลาขับหน้าเพลาขับหลังนะครับตัวบันไดตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อให้ตรงนี้สามารถรับน้ำหนักได้นะครับกันกระแทกใต้ท้องเครื่องด้วยนะครับตัวนี้บันไดตัวนี้ก็เป็นบันไดของ TWI นะครับก็เปลี่ยนจุดยึดเสริมเข้าไปในเหล็กหนามากผมบอกเลยนะครับ2จุดนะครับเป็น TWI นะครับตัวรถก็จะมีคำว่า Limited เขียนไว้ตรงนี้นะฮะถือว่าเป็น ตัวที่ขับเคลื่อน4ล้อ 1,40,000 บาทนะครับท็อปกว่าตัว XLT ขึ้นไปตัวเข้าระบบเข้าออกรถเนี่ยเป็นระบบ smart key แล้วนะกุญแจอยู่ที่ตัวปั๊บก็กดตรงนี้ปุ๊บล็อกรถเสียบเข้าไปปุ๊บปลดล็อกรถถือว่าเทพแล้วนะครับข้างบนก็ใส่ราวหลังคาติดหลอกเข้าไปนะครับแล้วก็ ความสูงด้านหลังผมบอกเลยว่ามันสูงมากสูงถึง6นิ้วนะครับข้างหน้า7นิ้วข้างหลัง6นิ้วนะครับสังเกตจากความสูงของผมเนี่ย176เซนติเมตรคือท่วมหัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหลังเนี่ยคือส่วนใหญ่เราจะเห็น สภาพก็คือเป็นของเดิมๆอยู่แล้ว ซึ่งมันสวยอยู่แล้วนะครับ มีทั้งตัวกล้องที่ออกจากโลโก้ตัวนี้ก็คือติดมากับรถแล้วนะครับคำว่า Limited ตรงนี้ก็มากับรถแล้ว ส่วนตัวไฟนี่ก็คือเป็นโคมเดิมใส่ตัวครอบเข้าไปให้มันดุขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือตัวกันชนท้ายครับ กันชนท้ายออปชันของตัวนี้นะครับ ออปชันตัวนี้พร้อมกับบอลลากที่ว่าเป็นปากนกแก้วด้วยนะครับ มีไฟถอยซ้ายขวานะครับ ไปดูข้างล่างกันนะครับ วิธีการยกข้างหลังเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ เราใช้วิธีการก็คือใส่ก้อนหนุนเข้าไปครับ ก้อนหนุนสีดำๆที่เราเห็นอยู่ข้างๆสาแหรกเห็นไหมครับ ที่อยู่ตรงกลางตัวนั้นนะครับ นั่นก็คือตัว ก้อนยก 6 นิ้วครับ เป็นก้อนเหล็กหนาๆเอาไปวางเพื่อให้ตัว เพลาเนี่ยมันยึดกับแหนบเนี่ยห่างกันอีก 6 นิ้วนะครับ ตัวรถก็สูงขึ้น แต่แล้วการที่จะพยุงตัวการทรงตัวเนี่ยใช้ monotube 2.0 ครับ ใช้โช้คอัพตัวนี้ ซึ่งก็ถือว่าเทพอยู่แล้วในวงการออฟโรดของเรานะครับ เพลาขับตัวนี้ก็องศาก็จะไม่เพี้ยนนะครับ เพราะว่าเรามีการ drop เพลาลงมาให้นะครับ ก็ถือว่า เป็นการแต่งที่ลงตัวนะครับ เดี๋ยวจะวนให้ดูข้างนอกก่อน 1 รอบนะครับว่าความล้นของล้อประมาณไหนนะครับ ใส่ล้อ 35 คูณ 12.5 นะครับ แล้วก็ชุดยก 6 นิ้วมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่คือ ยูนิคอร์นยก 6 นิ้วนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามีรีโมทอยู่ถึง 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 เฉลยไปแล้วว่านี่คือ winch ลาก 12,000 ปอนด์นะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนี่คืออะไรนะครับ นี่คือรีโมทของตัว Roller Shutter ของ Hammer นะครับ คือที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ มองอย่างนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า ไม่มีอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีตัว Roller Shutter ที่กดรีโมทเปิดปิดด้วยไฟฟ้ากันน้ำได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญมีไฟส่องข้างในด้วยนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดไฟได้นะครับ เพื่อที่ส่องเก็บของข้างหลังเห็นไหมครับ นี่คือเปิดไฟปิดไฟนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Hammer ครับ ซึ่งก็มีความแข็งแรงทนทานได้มาตรฐานที่สำคัญเสียงเงียบมาก แทบจะไม่ได้ยินว่ามันวิ่งมาเลยนะครับ นี่คือ Roller Shutter ไฟฟ้าครับของ Hammer นะครับ ไปส่องดูข้างในกันดีไหมครับ เพราะว่าข้างในของตัว Top Limited Edition เนี่ยก็จะแปลกตาจะไม่เหมือนตัว XLT แล้วก็จะไม่เหมือน Wildtrak เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าข้างในของเขาเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีเขาก็จะท็อปมาอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ระบบท็อปของ Wildtrak เข้าไป นั่นก็คือตัวเบาะหนังเนี่ยเป็นของ XLT อยู่แล้วนะครับ และใช้ระบบการโยกขึ้นลงนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้า ส่วนตัวเกียร์ที่ทุกคนอยากเห็นนั่นก็คือเกียร์ 10 speed ตัวนี้เป็นเกียร์ 10 speed ของ Wildtrak ครับ ส่วนเกียร์ 4 wheel เนี่ยก็คือเป็นระบบ Shift on the Fly นะครับ เหมือนเดียวตัวเดียวกับ Raptor นะครับที่เป็นระบบ Shift on the Fly สามารถขับได้ เปลี่ยนเกียร์กระทันหันได้เลยสักความเร็วไม่เกิน 120 นะครับ มีเกียร์ธรรมดาให้ด้วยบวกลบที่หัวเกียร์สังเกตเห็นไหมฮะ ส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของแอร์นะครับ แอร์ตัวนี้ไม่เหมือน XLT ครับ เป็นแอร์แยกนะฮะ แยกอิสระครับ ซ้ายกับขวาเนี่ยไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ มีปุ่มสีฟ้าปุ่มสีแดงเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ แยกซ้ายขวาครับ ส่วนตัวจอเป็นจอของ Wildtrak ครับ เอามาใส่ตัวนี้เป็นจอ 8 นิ้วครับ Sync 3 ตัวนี้ก็เป็นระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วย Android Auto Apple CarPlay ต่อได้หมดครับ แล้วก็ดูแผนที่จากในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ก็ผสมผสานกันมานะครับ เป็นสีเดียวกับตัว XLT ครับ ฝั่งซ้ายเป็นควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาควบคุมความเร็วครับ ส่วนจออนาล็อกตรงกลางแบบนี้สไตล์เดียวกับตัว Wildtrak เลยนะครับ จอซ้ายขวาเป็นดิจิตอลครับจอตรงกลางเป็นอนาล็อกนะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าเป็นระบบของ Wildtrak ครับ ก็เป็นระบบ เปิดปิดอัตโนมัติไม่พอ มีระบบปรับความสูงของโคมด้วยสูงต่ำได้เต็มที่เลยนะครับ นี่คือระบบภายในของเจ้าตัว Limited Edition นะครับ ตัว Limited ตัวนี้เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 142,000 บาทครับ 142,000 บาทกับเครื่อง 2.0 180 แรงม้าครับ ของพี่ผกาวรรณก็แต่งเพิ่มไปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ อย่าลืมบอกว่าเอาตัว Limited นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อครับ เอาไปยก 7 นิ้วครับ แล้วก็ใส่ชุดแต่ง Hamer ทั้งคัน อย่าลืมวิดลากด้วยนะครับ 12,000 ปอนด์นะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ ใครที่สนใจทำยังไงดี นี่คือเบอร์ของกล้องนะครับ ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ ใครจดไม่ทันแคปไว้ 086 996 9606 เบอร์นี้สำคัญ ผมมีเบอร์เดียวครับ โทรเบอร์นี้ติดคือได้คุยกับผมแน่นอนนะครับ เอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ก็ได้ ถ้าโทรไม่ติดหรือว่าต้องการที่จะทิ้งข้อความไว้ให้ผมโทรกลับก็ add ไลน์มานะครับ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเราส่งไลน์หากันได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนะครับ เรามีวิดีโอดีๆแบบนี้ให้ดูทุกวันเลยนะฮะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เพราะว่าคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้จะส่งตรงถึงบ้านฟรีๆทุกๆวัน แล้วเราจะไม่พลาดคลิปสำคัญในคันต่อๆไป ฝากของพี่ผกาวรรณด้วยนะครับยูนิคอน6นิ้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ